ณปราสาทแห่งกรุงลงกา นางมนโทกำลังกระวนกระวายอย่างหนัก ด้วยความอยากจนทนไม่ไหว เธอคร่ำครวญต่อทศกัณฐ์ว่ากลิ่นอาหารทิพย์อันหอมหวนทำให้นางอยากลิ้มรสจนทนไม่ไหว ดังว่าจะสิ้นชีวัน ทศกัณฐ์โอบกอดนางมนโทไว้ก่อนจะหันไปสั่งการกากนาสูรญาติผู้กล้าหาญของตน จงบินทะยานขึ้นฟ้า ตามกลิ่นหอมหวานนี้ไป และต้องเอาอาหารทิพย์นั้นมาให้จงได้ กากนาสูรรับคำสั่ง พลันแปลงกายเป็นกายักษ์ตัวมหึมาน่าสะพรึงกลัว มันทะยานร่างยักษ์บินขึ้นสู่เมฆาอย่างรวดเร็ว